ครับวันนี้กิจกรรมจิตอาสา นะครับ จิตอาสาพระราชทาน ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ วันนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตาลนะครับ ได้นำทีม พี่น้องนะครับ จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้นะครับ โดยมี ท่านนายอำเภอนะครับ ท่านบัญชาจันรงค์ นายอำเภอภูสิงห์นะครับ เป็นผู้นำทีมงาน สำหรับการจัดกิจกรรมวันนี้เป็นการปลูกต้นทองอุไรนะครับ สองฝั่งนะครับ จากบ้านนาศิลา ไปจนถึงบ้าน ถึงวัดนะครับ ถึงวัดบ้าน วัดรอยพุทธบาทนะครับ ก็ ต่อไปนี้สองข้างทางก็จะ ร่มรื่นนะครับ ไม่เชิงร่มรื่น แต่ว่า มีความสวยงามนะครับ ซึ่ง ดอกทองอุไรนะครับ ทองอุไรก็จะมีสีเหลืองๆเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง ต้นทองอุไร ปลูกต้นทองอุไรนี่ดีไหมครับ คิดว่าดีไหมดียังไงบ้าง
ดีค่ะสวยชอบ <laughs> สวยดี
ชอบไหม ต่อไปนี้สองฝั่งก็จะเป็นสีอะไร
ทองอุไรสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองๆออกดอกทั้งปีไหม
ทั้งปีค่ะ
ปลูกกี่ต้นแล้วครับนี่
<laughs> บุญต้น
โอ้ได้ต้นเดียวนะครับ ปลูกได้กี่ต้นแล้วครับ
ได้ต้น
ยังพอท่านได้ต้น โอ้ได้ต้นนึง
ครับ
นะครับ แล้วก็มีนักเรียนนะครับ นักเรียนจากโรงเรียนไหนครับคุณครู
โรงเรียนบ้านเรือทองของคำครับ
โอ้บ้านเรือทองมากี่คนครับ
12 คนครับ
12 คนปลูกต้นทองอุไรนี่ดีไหมครับ
ครับดีครับ
ดียังไงบ้างครับ
ดอกสวย
อ้าว
อ้าวดียังไง
อ้าวงานเกษตร
เกษตร มันดอกสวยหรือเปล่ามันมีดอกไหม
นู่นนู่นนู่น นู่นดอกทองอุไรสีเหลืองๆเห็นไหม
ใช่ครับ
ใช่ เวลาที่ออกเป็นสีเหลืองมันจะดูแล้วเส้นทางในการคมนาคมครับสองฝั่งก็จะสวยงามครับ
สองฝั่งนี้ก็จะสวยเนาะ เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแล้ววัด
ใช่ครับวัด
อะไรนะครับข้างหน้า
พระพุทธบาทครับ
พุทธบาทก็มีนักท่องเที่ยวไปถ่ายเป็นภาพสวยเนาะ
ครับผม ครับผม
โอ้เยี่ยมมากครับคุณครูครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่ พี่น้องนะครับมา ช่วยกันนะครับ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นทองอุไร เดี๋ยวผมให้ดูต้นทองอุไรว่าเป็น ลักษณะอย่างไร แล้วเราก็จินตนาการ ต่อนะครับ จินตนาการตามว่า สองฟากของถนนนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับ ถ้ามีต้นทองอุไร นี่ ถ้ามีต้นทองอุไรอยู่ สองฝั่ง สวัสดีครับหัวหน้าโครงการ
ที่มา โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงครับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงครับ มีวัตถุประสงค์สำคัญอะไรบ้าง
เพื่อลดโลกร้อนเป็นการเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ แล้วก็พร้อมกับจิตอาสาของอำเภอ 904
ร่วมกันด้วยทำไมถึงเลือกปลูกต้นทองอุไรครับ
อยากปรับปรุงภูมิทัศน์
อ๋อ
ของถนนทางขึ้นวัดพระพุทธบาทภูสิงห์มันเป็นวิวที่ดูแล้วสวยสะอาดในการปรับภูมิทัศน์ค่ะ
นี่ ถ้านี่ใช่ไหมถ้าโตขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้สองฝั่งก็จะสวยงามเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ
โครงการบรรลุตามวัตถุประสงค์ไหม
บรรลุค่ะ ก็ถือว่าได้จากความร่วมมือจากหลาย
อ๋อ
ๆ ส่วน
มีหน่วยงานไหนมาร่วมบ้างครับ
ถามว่าหน่วยงานไหนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนภาคประชาชน
อ๋อ
ทั้งหมดเลยค่ะ
โรงเรียนก็มา
ใช่
โรงเรียนมากี่โรงวันนี้
โรงเรียนมาทั้งหมด 5 โรง
อ๋อ แล้วปลูกคิดว่ามีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์กันนี่
ถามว่าปลูกแล้วปกติถ้าปลูกก็ประมาณ 80 89%
เพราะว่าเราปลูก
เพราะว่ามันช่วงหน้าฝนค่ะ
ช่วงฤดูฝนเนาะฝนก็น่าจะส่งทั้งปี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงต้นฝนด้วย
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะครับก็ต้นทองอุไรที่เราปลูกก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็นำต้นที่ค่อนข้างโตมานะฮะก็น่าจะ มีเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับสำหรับต้นทองอุไรนี่ครับ ความงามของทองอุไรก็จะมีลักษณะนี้อันนี้คือต้นเดิมที่ปลูกไว้ เราก็คิดว่าหลังจากนี้ถนนเส้นนาศิลาไปวัดรอยพุทธบาท ก็จะสวยสดงดงามนะครับด้วยต้นทองอุไรสีเหลือง สองข้างทางนะครับ